ข้าพระองค์น้อมเสียน นมัสการ พระผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งปวง ด้วยเดชแห่งพระพุทธ ขอจงประสบชัยชนะ สัพพะอันตราย จงพินาศไป พระธรรมใด เป็นดุจธงชัยของพระองค์นั้น แสดงทางบริสุทธิ์ บอกหนทางให้คนได้เดินตาม นำพาความสุข ให้ผู้ที่ทรงพระธรรมไว้ ทำความสงบ คุ้มครองผู้มีธรรมในหัวใจ พระธรรมอันเข้าไป ทำลายโมหะ ที่อยู่ข้างใน ข้าพระองค์น้อมเสียน นมัสการ พระธรรมที่ทำให้ความร้อนคลาย ด้วยเดชแห่งพระธรรม
ครับผม
ครับก็น่าสนใจดี ในเรื่องของบาลีไวยากรณ์ของอาจารย์ปุณฑริกา ความจริง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ก่อนที่จะนิพนธ์เรื่องของบาลีไวยากรณ์ ดูแล้วมันน่าจะมีแรงบันดาลใจจาก พระราชบิดา แต่เนี้ยบังเอิญว่าพวกเรานั้นอ่ะ ไม่เคยเห็น ว่ามันมีหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 4ซึ่งทรงนิพนธ์ไว้บาลีไวยากรณ์แต่ว่าเป็นตัวอักษรอริยกะ บังเอิญว่าฉบับนี้ไม่อยู่ในประเทศไทยไปบังเอิญ สมัยรัชกาลที่ 5 นั้นมีชาวออสเตรียชื่อว่า อันตอนเพเยอร์ เข้ามาทำงานและเคยมาบวชเรียนอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ได้รับหนังสือเนี่ยบาลีไวยากรณ์ฉบับอริยกะจากรัชกาลที่ 4หรือว่าเป็นอาจารย์มีพระองค์หนึ่งในยุคนั้นคงได้รับจากรัชกาลที่ 4 แล้วก็ อันตนเพเยอร์ก็ได้รับไป ปรากฏว่าปัญญานี้ตอนนี้อยู่ใน Museum of Ethnography ที่กรุงเวียนนา พอดีอาจารย์ไปเห็น ไปตามล่าจนเจอ แล้วก็เนี่ยไป PDF ออกมา พอถอดรหัสออกมาแล้ว อันนี้ก็คือเนี่ย pre บาลีไวยากรณ์ของ สมเด็จมหาสมณเจ้า ซึ่งไม่ใช่กระจายนะซึ่งไม่ใช่เป็นโมคคัลลานะ แต่ต้นแบบของการทำบาลีไวยากรณ์ของพระมหาสมณเจ้า ได้แรงบันดาลมาจากพระราชบิดาก็คือรัชกาลที่ 4 แต่ในนี้คือลองปริวัติออกมาเป็นภาษาไทยแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้พิมพ์แต่ว่าจะพิมพ์ทั้งอริยกะและ ตัวอักษรเป็นปริวัติเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าพอเท่าที่ปริวัติดูแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้อันนี้คือต้นแบบของบาลีไวยากรณ์สำหรับสมเด็จพระมหาสมณะต่อยอดออกมาเป็นรูปเป็นเล่มที่พวกเราได้อ่านอยู่ก็เลยอยากจะเพิ่มข้อมูลตรงนี้ให้กับพวกเราครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
จริงคือนึกขึ้นได้อีกประเด็นหนึ่งนะฮะคือว่าอาจารย์ณัฐนันท์หรืออาจารย์ดนัยอาจจะแบบไปศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมนะคือท่านเนี่ยรู้สึกว่าท่านเป็นท่านน่าจะเป็นคนแรกหรือเปล่าที่แบบ มีความคิดเรื่องไอ้ placement test หรือว่าการวัดแต่ว่าอะไรล่ะ ระดับภาษาอะไรอย่างเงี้ยคือท่านเขียน อะไรล่ะ เสนอเกณฑ์การแบบตรวจอะไรตรวจข้อสอบแปลข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยไว้เป็นอย่างระบบมากเลยนะจริงๆ ผมเคยเห็นที่หอสมุดกลางอ่ะมีเล่มที่พิมพ์เป็นพระนิพนธ์ของ ด้านการศึกษาชื่อว่าการศึกษานะฮะแต่ว่ารู้สึก ไปทีหลังนะหาเล่มนั้นไม่เจอแล้วไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องแบบไม่แน่ใจว่าที่วัดบวร จะมีไหมครับต้องถามท่านเจ้าคุณ
กำลังพิมพ์อยู่ครับ เพราะว่ามันอยู่ในชุด
แล้ว
14 เล่มที่พิมพ์ตอนในมหาสมณานุสรณ์ตอนครบ 50 ปี เรากำลังพิมพ์ใหม่ครับนะเพราะว่าตอนนั้นประมาณสัก
อ๋อดี ดี
14 เล่ม แล้วก็การศึกษาก็เป็นเล่มหนึ่ง เป็นเล่มที่ พระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยสมเด็จพระเทพเนี่ยโปรดมากเล่มนี้ ท่านเคยรับสั่งให้ฟังบอกว่าท่านโปรดมากแล้วก็บอกว่าควรที่จะไปอ่านเล่มนี้
อืม
ถ้าจะต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทย ท่านเคยรับสั่งอย่างนั้น
ครับ
ก็กำลังพิมพ์ในงานนี้ใน100 ปีนี่ก็จะมีเนี่ยอันนี้ก็คือที่เมื่อกี้พูดถึงเมื่อกี้ภาษาไอ้ไวยากรณ์ อริยกะนั้นอ่ะ เนี่ยท่านใช้ชื่อว่าสิกขามุคังปัทมาลา แล้วก็มีเครื่องหมายว่าไอ้นี่แอนนะครับ
ติดครับ
แล้วก็ออกมาเป็นวิธานังนะครับ แล้วก็ข้างในนี้เป็นเรื่องราวที่ท่านอธิบายบาลีไวยากรณ์ด้วยภาษาบาลี
อืม
นะครับอธิบายบาลีไวยากรณ์ด้วยภาษาบาลี พุทธังธรรมันจะสังคัญจะก็ว่ากันไปในคำกราบเสร็จแล้วก็ เนี่ยพุทธังธรรมันจะสังคัญจะวันดิตวาศิรสาอหังสิกขามุขังปวขามิสิสานังสุขโพธิยาอัคราอาดิโตยยาเตหนตุเอกตาลสะเนี่ย41ตัวนะครับ อาอาอีอีอูอูอะไรเงี้ยกะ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 มาเนี่ยอาโดอัฏฐสรานามะเตนิสยาติวุจเร ตโตเสสาตุเตติงสะพยัญชนะนามนิสิตานี่อธิบายตั้งแต่แรกๆเลยว่าตัวอักษรขนาดเนี่ยสระอะไรพยัญชนะอะไรเนี่ยสับบัญจะอัครวิธานังรูปนีติยังวิถารโตดิสิตังแล้วก็มาอธิบายเป็นบาลีหมดเลยนะครับว่าออกมาก็จะเป็นเรื่องของการแจกธาตุตานิลิงคานี้มีปุลิงอิทธิลิงนปุงสกลิงเนี่ยอัตถวจนานี้มีวจนะ8เนี่ยดูเววจนานี้วจนะ2อย่างเงี้ย แล้วก็มีปุริโสปุริสาอะไรตาอาคีอะไรพวกนี้จะมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็ คือเล่มหนึ่งที่ในแง่ของวงการการศึกษาภาษาบาลีเราน่าจะ อ้างอิงถึงเพราะว่าเราลืมไปเพราะว่าอันนี้มีคณะพศเลยว่า ปัญจาสี ตุตระ ติสตาธิกะอุดิสะอุณหสเก จตุระ ดุอิสตาธิกสะสกเสเกจิตตังชีวราวายโปรนิเวเสราชวิหารลันจิตตังนี่มีพศกำหนดไว้หมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น อาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเชื้อ ให้สมเด็จพระมหาสมณะเนี่ยต่อจากพระราชบิดา <laughs> ซึ่งเป็นเนี่ยพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่4ครับ
ชื่ออะไรนะครับท่านสิกขามุขขังปฐมาลาใช่ไหม
สิ กขามุขังปัทมาลาแล้วก็มีเครื่องหมายแอนของภาษาอังกฤษแล้วก็วิธานัง
ครับ วิธานังโอ้น่าสนใจครับท่าน
แต่ว่า อันนี้อาจารย์เพิ่งไอ้นั่นออกมาเนี่ยปริวัติออกมา แต่ว่าก็คือ ที่แหล่งที่อยู่ในออสเตรียก็ยังเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืมครับผม
อันนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร
น่าสนใจครับท่าน ถ้าได้ตีพิมพ์ออกมาก็น่าจะเป็นประโยชน์มากครับต่อการศึกษาครับ
ก็นั่น ใช่ใช่ในแง่ของการศึกษาเนี้ย
ครับผม
ประเทศไทย
ครับผม
เห็นตอนต้นแล้วนึกถึงจินดามณี <laughs> นะฮะที่จะต้องแบบบอกว่ามีตัวอักษรกี่ตัวแล้วก็แจกมานะฮะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ก็วิธีการอธิบายที่มันไปที่เบสิก แล้วก็ไอกระบวนการเรียนของเราเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างที่อาจารย์บุญทริกาพูดถึง ส่วนในมหาสมณะท่านทรงเห็นว่าไอการท่องจำอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรเลยแต่ว่าไปมาเนี่ยรูปแบบของการเรียนการสอนของเราเนี่ยทำไมมาที่ท่องจำก็ไม่ทราบแต่ว่าแน่นอนว่าการเรียนการสอนนั้นการท่องจำนั้นนะมันก็มีส่วนสำคัญ แต่ว่าท่องจำเพื่ออะไร <laughs> คือท่องจำเพื่อนกแก้วนกขุนทองหรือว่าท่องจำเพื่อเอาไว้จะได้เป็นองค์ความรู้ <laughs> ถ้ามันเป็นแค่ resource เพื่อที่จะให้รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนยังไงยังไงยังไงมันก็ต้องจำอยู่ดีแล้วแหละ แต่ว่าปัญหาของพวกเราการเรียนนั้นท่องจำเนี่ยจำเป็นนกแก้วนกขุนทอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่า ในสมัยสมเด็จพระมหาสมณะนั้นเราจะมีพระสงฆ์ที่สามารถจะใช้ภาษาบาลีเหมือนกับภาษาของตัวเอง ซึ่งเราสามารถจะมองเห็นบันทึก ที่คณะสงฆ์ศรีลังกาที่สมัยของรัชกาลที่4แล้วก็ยุคของรัชกาลที่5นั้นน่ะทรงสมณทูตไปเนี่ยไปคืนตำราเนี่ย ปรากฏว่า พระเถระที่ไปซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับสมเด็จมหาสมณะหรือว่ารุ่นน้องนั่นเนี่ยปรากฏว่าเขาพูดภาษาบาลีเหมือนกับภาษาของตัวเองว่างั้นเชี่ยวชาญชำนาญแต่มาช่วงหลังเนี้ยเราก็จะเห็นว่าภาษาบาลีของเรานั้นกลายเป็นว่าไปเน้นในเรื่องของแค่การศึกษาคัมภีร์ แล้วก็หนักเข้าหนักเข้าแม้แต่การศึกษาคัมภีร์เองก็รู้สึกว่าจะห่างไปจากจุดยืนที่สมเด็จมหาสมณะท่านริเริ่มไว้ ว่าสมเด็จมหาสมณะท่านริเริ่มก็คือเพื่อที่จะเรียนภาษาบาลีเพื่อที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกให้ได้ ซึ่งก็เป็นพระราชปุจฉาแรกที่รัชกาลที่10ท่าน ตั้งขึ้นมาว่าตั้งทางคณะสงฆ์ขึ้นมาว่าเราจะเรียนภาษาบาลีไปเข้าถึงพระไตรปิฎกได้อย่างไร และอันนี้แหละถ้าเราดู งานของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าท่านคิดตั้งแต่สมัยนั้นไม่ใช่รัชกาลที่10ท่านคิดตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเราเรียนภาษาบาลีท่องจำเอาแต่เรื่องพวกนี้เอาไว้ทำไม แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเพื่อที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกให้ได้ เพราะนั้นไอการที่เราเรียนนักธรรมเนี่ยทรงคิดขึ้นมาเป็นในองค์ความรู้ของสามเณรรู้ธรรมเนี่ยที่จะเอาพัฒนาออกเป็นนักธรรมก็คือนักธรรมก็คือตัวอย่างที่พระองค์พยายามที่จะให้ย่อย พระไตรปิฎกออกมาขยายเป็นคู่มือนั่นเนี่ยคู่มือที่จะเข้าไปสู่พระไตรปิฎกนั่นเนี่ยอันนี้คือกุญแจนั่นเนี่ยก็คือนั่นก็คือออกมาเป็นนักธรรมออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าปริยัติธรรมที่ออกมาใช้กันอยู่นะครับซึ่ง ในความเป็นจริงของหลักสูตรของนักธรรมจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้เองเนี่ยถ้าเราสอนกันจริงๆ เอาเนื้อหาความเข้าใจจริงๆเนี่ย ถ้าแค่นักธรรมตรีโทเอกนี่เป็นเจ้าวาดสามารถจะสอนเทศเทิดอะไรได้ทั้งหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็คือ อาจจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่สมเด็จมหาสมณะท่านคล้ายๆกับว่าสรุปและก็สกัดออกมาเป็นหลักสูตร ซึ่งเวลาไปเทียบกับศรีลังกาเวลาไปเทียบกับพม่านั้นมันก็จะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ถึงตอนเช้าอาจารย์ถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่ปฏิรูปการศึกษาท่านเป็นคนที่อาจจะเรียกว่าเป็นนวัตธรรมอ่ะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เห็นว่ากระบวนการเรียนรู้ หรือว่ากระบวนการการที่เอามาสอนการเรียนกันนั้นอ่ะมันมีนัยสำคัญก็คือเพื่อไปอะไรครับเพื่อเป็นเครื่องมือของ modernization สิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็น modernize ในงาน modernize ก็คือท่านใช้การศึกษาเป็นตัวเครื่องมือสำคัญที่สุด และ ที่มันแปลกตรงที่ว่าทำไม ในยุคนั้นเองอ่ะ ซึ่ง อาจารย์ยังงงอยู่ว่า ก็ไม่มีเอกสารหรือไม่มีอะไรติดต่อกันว่าไอ้เฮนรี่ออลคอตกับสมเด็จมหาสมณะมีการติดต่อกัน หรือว่ามีเอกสารอะไรติดต่อกันแต่ว่าสิ่งที่ออกมาเป็นรูปแบบของเถรวาทปัจจุบันที่เป็น Modern Buddhist ที่ออกมาเป็น Scientific Buddhist ที่ออกมาเป็น Buddhism ในยุคของศตวรรษที่ 21 นี้ มันเป็นผลงานที่เกิดขึ้นในยุคนั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นพร้อมกันในศรีลังกากับประเทศไทยนี่ แสดงว่าไอ้ยุค Enlightenment ของฝรั่งตรงนี้กับไอ้ยุคที่การที่เรา modernize Buddhism ที่จนทุกวันนี้ที่จุฬาเรียนกันอยู่ที่เราไปเรียนในต่างประเทศที่ออกมานั่นคือวิธีคิดที่สมเด็จมหาสมณะท่านคิดตอนนั้นแล้ว การศึกษาพุทธศาสนา อันนี้คือวิธีการ modernize เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ราฟหรือว่า วันนั้นอาจารย์ชาญวิทย์ที่พยายามที่จะบอกว่าพุทธประวัติเนี่ย ที่เราไปอ่าน เนี่ยยุคไหนใครล่ะที่จะสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์พุทธประวัติได้ แต่ว่าพระองค์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์พุทธประวัติไว้ชัดเจนว่าเดิน7 ก้าวเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง การที่ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะไม่รู้จักความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นไปได้ยังไง ซึ่งเป็น question ที่ valid แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ untouchable มันเป็น belief แต่ว่าในยุคของพระองค์นั้นทรงเปลี่ยน belief ออกมาเป็น science ทรงเปลี่ยน belief ทั้งหมดนี่นั่นและนั่นก็คือการ modernize และนั่นก็คือแสดงให้เห็นว่า เอเชียความเป็นคนไทยนั้นไม่ใช่เป็นอนารยชน เห็นไหมครับ มันเป็นอารยะ สามารถที่จะสู้วิธีคิดของฝรั่งได้ นะครับอันนี้คือความพยายามของสมเด็จมหาสมณะที่เราอาจจะพูดน้อยนะครับที่เราเห็นชัดเจนว่าในแง่ของการที่เรา สามารถจะรักษาเนี่ยความเป็นเอกราชของเราความเป็นเอกภาพของเราตรงนี้อันนี้สำคัญ แล้วก็ถ้าเราไปดูวิธีการที่ทรงพระองค์เนี่ยพยายามที่จะรวบรวมความเป็นเอกภาพไม่ว่าจะในงานการปกครองไม่ว่าจะในแง่ของการศึกษาเนี่ย นักวิชาการสมัยใหม่นี้บางทีเวลาไปเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าเรียกว่า centralized แต่ในบริบทในสมัยนั้นถ้าไม่เป็น centralized ประเทศไทยจะยังจะเหลือมาอย่างถึงพวกเราไหมเนี่ย อันนี้ก็คือและการ centralize เพื่ออะไร การ centralize เพื่ออำนาจเหลือเพื่อมหาชนความสุขของมหาชนอันนี้ต่างหากแล้วนะครับ ท่าน centralize เพื่อให้การเข้าถึงพุทธศาสนานั้นให้ทุกคนเข้าถึงได้สมัยก่อนนั้นมันไม่ต่างอะไรกับการเรียนพระเวทของพระไอ้พวกสาพราหมณ์เลย เพราะว่าการถึงพุทธศาสนามันต้องใช้ภาษาบาลี มันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์มันต้องอยู่ในหอไตรมันต้องมีโอ้โหพิธีกรรมมากมายมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโอ้โหใครที่ไปถึงได้นี่มันสุดยอดเป็นชนชั้นพิเศษเป็น elite group แต่การที่เราย่อยพระไตรปิฎกออกมาให้ทุกคนเข้าถึง การที่เอาความรู้เวทนั้นให้มาทุกคนทุกวรรณะเข้าถึงนั่นคือการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทำ เมื่อสมัยพุทธกาล และมันก็ค่อยๆหายหายหายไปมันกลับไปว่าไอ้พราหมณ์เนี่ยมันมากลืนเราจนเกือบจะเป็นพราหมณ์แล้ว และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคของพระองค์นั้นคือทรงเปลี่ยนแปลงกลับมาสู่นี่เป็นพุทธแท้กลับมาสู่เหมือนกับพระพุทธเจ้าก็คือความรู้นั้นต้อง accessibility สำหรับทุกคน ซึ่งสมัยก่อนนั้นจะไม่มีตัวนี้ เนี่ยตอนนี้พวกเราเวลาคิดถึงการศึกษาพวกเรา ชินกับที่มีระบบที่และอะไรแต่อะไรเราก็เลยนึกไม่ออกตรงนั้นเราก็นึกว่ามันก็ใช่ที่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการท่องจำนะมันไม่ใช่ เป็นการนำเสนอวิธีการเรียนพุทธศาสนาที่อาจจะเรียกว่ามันเป็นนวัตธรรมจริงๆเพราะว่าเป็นการศึกษาแบบ modernize เป็นการฝนพุทธศาสนาเป็นการนำเสนอพุทธศาสนาให้เป็นศูนย์กลางเป็นหางเสือของการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมงคลวิเศษกถาที่เราพูดถึงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในพระนิพนธ์มากมายที่พระองค์นั้นมันไม่ใช่เป็นการเชิดชูพุทธศาสนาในแง่ของการเผยแพร่พุทธศาสนา แต่เป้าหมายก็คือเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะบริหารพัฒนาประเทศ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศอย่างไงแล้วพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราอย่างไรให้เป็นผู้มีความรู้ที่สามารถจะคิดด้วยตัวของเขาเองได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เราการศึกษาเนี่ยลืมไป ตอนนั้นอาจารย์นี่ชอบคำหนึ่งที่สมเด็จมหาสมณะพูดไว้ชัดเจนตอนที่คิดถึงการศึกษาก็คือ วัตถุประสงค์ของการศึกษาก็คือ สอนเด็กวัดและเด็กบ้านให้เป็นผู้เป็นคน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ในฐานะที่เป็นพวกเราเป็นครูบาอาจารย์นี่สอนอยู่นี่ต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเราสอนนี่เราทำหน้าที่นี่เป็นแค่สอนเพื่อ ประทังชีวิตเราเราเป็นอาชีพของเราหรือว่าเราสอนให้ผู้คนนั้นอ่ะ เพื่อที่จะได้ปริญญาหรูๆ หรือว่าเรากำลังสอนให้แต่ละคนนั้นให้สามารถจะยืนด้วยตัวของเขาเองได้สามารถจะคิดด้วยตัวเองได้ให้เป็นผู้เป็นคน นะครับกระบวนการของความเป็นทาสมันก็หายไปตรงนี้กระบวนการของการที่จะต้องไปอ่อนข้อกับใครก็หายไปเพราะว่าสามารถจะรับอะไรมาสามารถจะคิดตัวเองได้สามารถจะใช้ก็คือง่ายๆก็คือสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกกาลิโกมันจะชัดเจนเลยออกมามันไม่ใช่แค่บทสวดละ สิ่งที่เราตั้งใจสอนอะไรก็แล้วแต่มันตั้งสันติทิโกตั้งเห็นได้ด้วยตัวเอง มันจะต้องมีความเป็นอากาลิโกมันต้องมีความเป็นสากล ไม่มีเวลาไม่มีวัฒนธรรมไม่มีศาสนามากำหนดอะไรทั้งสิ้น เอหิปัสสิโกสามารถที่จะมานั่งดีเบตกันได้เอหิมานิปัสสิโกดูมาดีเบตกันได้ แต่ถ้าดีเบตอย่างเดียวมันจะไปตกในช่องของปรัชญา เพราะฉะนั้นต้องโอปนยิโกสิ่งที่เราดีเบต มันต้องปฏิบัติได้ด้วยเราต้องทำได้ด้วย และทำได้แล้วปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิ ผู้ปฏิบัติก็จะย่อมจะรู้ของเขาเองว่าสิ่งที่เขาเข้าใจสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเช่นไรเห็นไหมครับอันนี้คือเป้าหมายการศึกษาที่สมเด็จมหาสมณะท่านพยายามและก็สะท้อนอยู่ใน นิพนธ์พระนิพนธ์ของท่านแทบจะทุกอันสะท้อนอยู่ในคำสอนทุกอย่างสะท้อนอยู่ใน มังคลวิเศษกถาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็คือสิ่งที่คิดว่าน่าสนใจในยุค100 กว่าปีที่แล้ว ในบริบทที่ถูกล่าอาณานิคมในบริบทที่เราถูกตราหน้าว่าไอ้พวกโง่ไอ้พวกอนารยชนพวก savagery พวก barbarism โดยอังกฤษนี่นะครับแล้วท่านสามารถจะยืนว่าเฮ้ยพวกฉันไม่ใช่ barbarism เว้ย พวกฉันก็คิด เหมือนคุณเป็นนะเว้ยพวกฉันก็คิดอาจจะเหนือพวกคุณได้ด้วยนะเว้ย แล้วก็สามารถที่จะท้าตรงนี้และก็พิสูจน์ให้ชาวโลกเห็นนั่นคือ อาจารย์ว่าเป็นคุณูปการที่สามารถจะคิดได้อย่างไรในยุคนั้นนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ ที่อาจารย์คิดว่ามันสมควรอย่างยิ่งที่ทางยูเนสโกประกาศเป็นเนี่ยนะครับบุคคลสำคัญก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นอ่ะมันไม่ใช่เกี่ยวกับความเป็นคนไทย สิ่งที่ทำนั้นอ่ะไม่ใช่เพื่อความเป็นชาวพุทธ แต่นั่นคือ humanity นั่นคือการสร้างความเป็น ที่เรียกว่า culture ที่เรียกว่าการศึกษา education ที่เรียกว่าความเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นเป้าหมายหรือว่า flagship ของยูเนสโก แต่สิ่งที่ทำนั้นท่านทำคนเดียวนะ พระองค์เดียวนะแต่ท่านโชคดีที่ว่าพี่ชายท่านเป็นกษัตริย์ <laughs> น้องชายท่านเป็นรัฐมนตรีท่านก็เลย แม้ว่าหัวเดียวกระเทียมรีบแต่ว่าท่านมีคนสนับสนุน และคนที่จะเอาความคิดเหล่านั้นมา เอามาใช้ จนพวกเราเนี่ยก็ถือว่าโชคดี <laughs> ที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ได้มาศึกษางานของท่านนะครับ ครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะท่านอาจารย์เจ้าคุณมากๆเลยครับ ผมแทบจะไม่ต้องกล่าวปิดอะไรเลย <laughs> สำหรับ section นี้ว่าท่านเจ้าคุณได้พูดถึงพระคุณูปการของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าได้อย่างกระจัดกระจ่างมากๆนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าอย่างที่อาจารย์ อัศนีได้ถามถึงงานวิจัยต่างๆนะครับก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็การ วัดประเมินผลเกี่ยวกับการศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยอยู่ในงานของอาจารย์นันทนาวัฒนสุขนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ในห้องสมุดจุฬานะครับเป็นวิทยานิพนธ์นะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งนะครับชื่องานคณะสงฆ์สร้างชาติของอาจารย์ปฐมตาคณานันท์นะครับอันนี้ก็เป็นวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทของอาจารย์ซึ่งดาวน์โหลดได้ถ้าหาหนังสือต้นฉบับไม่ได้เพราะว่าคิดว่าน่าจะขาดตลาดแล้วนะครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญ งานตัวอย่างงานสำคัญที่ ศึกษานะครับแนวพระดำรินะครับในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับในหลายๆด้านนะครับแล้วก็ผมขอจบนะครับ การอภิปรายสัมมนาทางวิชาการนะครับด้วย ประกาศนะฮะที่สมเด็จ พระมหาธีรราชเจ้าหรือรัชกาลที่ 6 ทรงตรัสยกย่องนะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้าไว้แล้วก็น่าจะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าท่านไม่ได้เป็นแค่บุคคลสำคัญหรือเป็น บุคคลสำคัญของชาวไทยเท่านั้นแต่ท่านทรงเป็นมหาบุรุษของโลกเป็นมหาบัณฑิตของโลกนะครับในประกาศความตอนหนึ่งท่านทรง ตรัสไว้ว่าทรงมีความ มีความในประกาศว่า อันหนึ่งได้ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญในศัพพะอรรถธรรมทั้งปวงแล้วก็ได้ทรงเปิดเผยแผ่พระธรรมนั้นๆให้ปรากฏแก่มหาชนทั่วไปด้วยโวหารอันไพเราะจับใจซึมซาบ ทำให้ผู้ฟังแล้วแลเห็นเข้าใจข้อความแจ่มแจ้งสิ้นความเคลือบแคลงลงได้ ทำให้บังเกิดความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยทวีขึ้นเป็นอันมาก ความอันใดที่เข้าใจยาก ก็ได้ทรงขยายให้แลเห็นง่ายดาย กระจ่างประหนึ่งทรงนำทางให้เดินไปสู่ที่ชอบ ทรงชำนิชำนาญทั้งในการแสดงพระสัทธรรมเทศนา และในทางนิพนธ์รจนาหนังสืออันเป็นเครื่องชูใจให้ผู้ฟังผู้อ่านได้รับผลอันดีปีติปราโมทย์เป็นที่นิยมนับถือของมหาชนทั่วไป ไม่เฉพาะแต่ในสยามราชอาณาเขต ถึงแม้ชนในไพรัฐประเทศก็สรรเสริญยกย่องพระองค์ว่าเป็นมหาบัณฑิตอันประเสริฐผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทั่วไปได้นิยมยอมยกพระองค์เป็นมหาศาสนนายก แต่ถึงแม้ผู้ที่มีใจนับถือศาสนาอื่นๆก็มีความนับถือพระองค์เป็นปราชญ์อันหาที่เปรียบได้โดยยาก ผู้มีชื่อเสียงสำคัญอันเป็นชาวต่างประเทศแม้มาเยี่ยมกรุงสยามก็คงตั้งใจพยายามไปน้อมคำนับด้วยความนิยมนับถือ ด้วยได้ยินพระเกียรติคุณบรรลือไปจนถึงประเทศนั้นๆจึงชวนกันมาเฝ้าเพื่อสำแดงความเคารพฉันเคารพมหาบัณฑิตฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นประกาศนะครับมหาสมณุปราภิเษกที่ทำให้เราเห็นถึง พระปรีชาสามารถแล้วก็พระมหากรุณาพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะครับ ใน การสัมมนาครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับวิทยากรทั้ง4ท่านนะครับอาจารย์ดร.บุญธริกาบุญโยอาจารย์ดร.อัศนีพูลรักอาจารย์ดร.พีระพนารัตน์และอาจารย์ดร.ณัฐนันท์จันเจ้าฉายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ ผลของการวิจัยหรืองานวิชาการที่เราได้พูดกันในวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำเป็นหนังสือต่อไปในอนาคตในโครงการ100 ปีร้อยเรื่องสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสซึ่งได้รับความกรุณาจากทางวัดบวรนิเวศร่วมกับราชสกุลเกษมสันต์ในการจัดทำนะครับ โครงการนี้มีรายละเอียดยังไงผมขออนุญาตส่งลิงก์ให้ทุกท่านได้ดูวิดีโอแนะนำโครงการก่อนซึ่งเราก็จะมีรายละเอียดของโครงการตามมาต่อๆไปในอนาคตนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันในวันนี้นะครับขอส่งเวทีคืนให้กับอาจารย์สรคมครับขอบพระคุณครับ